ครุยวิทยฐานะ ครุยวิทยฐานะ ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยปริญญาในสาขาวิชา อักษรย่อสำหรับสาขาวิชาครุยประจำตำแหน่ง ครุยวิทยฐานะ และเข็มวิทยฐานะของมหาวิทยาลัยศิลปากร ฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เล่มที่หนึ่งร้อยสิบแปด ตอนที่เจ็ดสิบแปด ก ราชกิจจานุเบกษา หน้า สามถึงสี่ วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีครุยวิทยฐานะบัณฑิต สามระดับได้แก่ ปริญญาบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต ครุยบัณฑิตเป็นเสื้อคลุมทำด้วยผ้าสีดำ ผ่าอกยาวตลอด หลังจีบ ด้านหน้ามีข้างละสองจีบ ยาวเหนือข้อเท้าประมาณ สิบห้า เซนติเมตร มีแถบผ้าสีดำโอบรอบคอ กว้าง ห้า เซนติเมตร ยาวตลอดด้านหน้าทั้งสองข้าง แขนจีบพองยาวถึงข้อมือ ปลายแขนพับตลบเข้าข้างในเป็นสองชั้น ผ้าคล้องคอด้านในทำด้วยกำมะหยี่สีดำ ด้านนอกทำด้วยผ้าสีดำ และขลิบริมด้วยผ้าไหมตามสีประจำคณะ สีไทยโทน กว้าง สอง เซนติเมตรโดยรอบ ครุยมหาบัณฑิต ตอนกลางแขนทั้งสองข้างมีแถบสีกำมะหยี่สีดำกว้าง ห้า เซนติเมตร ยาวพาดด้านข้าง จำนวนสองแถบติดเรียงกัน ระยะห่าง สี่ เซนติเมตร ผ้าคล้องคอด้านในทำด้วยกำมะหยี่สีดำ ด้านนอกทำด้วยผ้าสีดำ และขลิบริมด้วยผ้าไหมตามสีประจำคณะ สีไทยโทน กว้าง สี่ เซนติเมตรโดยรอบ ครุยดุษฎีบัณฑิต ตอนกลางแขนทั้งสองข้าง มีแถบกำมะหยี่สีดำกว้าง ห้า เซนติเมตร ยาวพาดด้านข้าง จำนวนสามแถบติดเรียงกัน ระยะห่าง สี่ เซนติเมตร คล้องคอด้านในทำด้วยกำมะหยี่สีดำ ด้านนอกทำด้วยผ้าไหมตามสีประจำคณะ หรือสีประจำสาขาวิชา สีไทยโทน ขลิบริมด้วยกำมะหยี่สีดำ กว้าง สอง เซนติเมตรโดยรอบ เข็มวิทยฐานะ ของมหาวิทยาลัยศิลปากร มีลักษณะเป็นทรงบังตูมดุนนูน ขนาด สอง เซนติเมตร กว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ด้านหน้าเป็นรูปพระพิฆเนศ มีกรอบล้อมเป็นลายไทย ด้านล่างรูปพระพิฆเนศ มีอักษรย่อว่า มสก ทำด้วยโลหะพื้นลงยาแยกสีตามสีประจำคณะ ประดับเข็มวิทยฐานะบนจีบแรกด้านซ้ายมือของครุย ห่างจากปกคอหนึ่งฝ่ามือ ครุยของมหาวิทยาลัยศิลปากร มีแถบสีไทโทนแตกต่างกันออกไป ดังนี้ สีประจำมหาวิทยาลัยศิลปากร สีเขียวตั้งแซ คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ สีเหลืองรง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สีเทา คณะโบราณคดี สีม่วงเม็ดมะปราง คณะมัณฑนศิลป์ สีเสน คณะอักษรศาสตร์ สีน้ำไหล คณะศึกษาศาสตร์ สีคราม คณะวิทยาศาสตร์ สีจำปา คณะเภสัชศาสตร์ สีเขียวมะกอก คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สีแดงเลือดนก คณะดุริยางคศาสตร์ สีหงสบาท คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร สีงาช้าง คณะวิทยาการจัดการ สีครามอ่อน คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สีน้ำตาล วิทยาลัยนานาชาติ สีแดงชาติ การแต่งกายของบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต บัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ ใส่เครื่องแบบปกติขาวตามสังกัด สวมทับเครื่องแต่งกายด้วยครุยวิทยฐานะ ติดเข็มวิทยฐานะประจำคณะวิชาที่สำเร็จการศึกษา บัณฑิตชาย เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว แบบและทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป กระดุมสีขาว เนคไทประจำมหาวิทยาลัยสีเขียวเวอริเดียน ไม่ติดเข็มตุ้งติ้งหรือคลิปหนีบเนคไท เสื้อสูทสากลนิยมสีกรมท่า แขนยาวคลุมข้อมือ ชายสูทยาวคลุมเข็มขัด กางเกงผ้าสแล็กทรงกระบอก ขายาว แบบสากลสีน้ำเงินเข้ม เข็มขัดหนังหรือหนังกลับสีดำหรือน้ำตาล หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะสีเงิน เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดุนเป็นรูปตรามหาวิทยาลัย รองเท้าหนังสีดำ แบบหุ้มส้น ไม่มีเชือกผูก ไม่ฉลุหรือมีลวดลาย ไม่มีโลหะหรือของประดับ ปลายรองเท้าแบบปลายมนหรือปลายตัด ไม่สวมใส่รองเท้าแบบปลายแหลม บัณฑิตหญิง เสื้อสีขาว แบบและทรงสุภาพ ไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป ติดกระดุมโลหะสีเงิน ดุลเป็นรูปตรามหาวิทยาลัยห้าเม็ด และติดกระดุมคอเสื้อ ไม่ติดเข็มตุ้งติ้งที่ปกเสื้อ กระโปรงสีกรมท่า แบบเรียบ ทรงตรง ความยาวคลุมเข่าไม่เกินหนึ่งนิ้ว ผ่าด้านหลัง ขนาดพอดีตัว สวมเข็มขัดหนังหรือหนังกลับสีดำหรือน้ำตาล หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะ สีเงินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดุลเป็นรูปตรามหาวิทยาลัย ถุงน่องแบบเต็มตัวสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังสีดำแบบหุ้มส้นและปิดปลายเท้า ไม่ฉลุหรือมีลวดลาย ไม่มีโลหะหรือของประดับ ส้นรองเท้ามีความสูงไม่เกิน สองจุดห้า นิ้ว หัวรองเท้าแบบปลายมนหรือปลายตัด ไม่สวมใส่รองเท้าแบบส้นแหลม การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร เมื่อเข้าหอประชุมแล้ว ให้บัณฑิตนั่งประจำที่ตามลำดับที่ได้ฝึกซ้อมมา ห้ามสับเปลี่ยนที่นั่งโดยเด็ดขาด และนั่งด้วยอาการสำรวม เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จจากพระราชอาสน์ที่ประทับ เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนในการพระราชพิธี ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทจะต้องยืนขึ้น หากเสด็จผ่านต้องถวายความเคารพทุกครั้ง และต้องยืนอยู่จนกว่าจะเสร็จพระราชกรณียกิจนั้น หรือในช่วงนั้น และเมื่อเสด็จกลับไปประทับพระราชอาสน์ผู้เฝ้าทูลละอองพระบาทต้องถวายความเคารพแล้วจึงนั่งลงได้ การถวายความเคารพ บัณฑิตชายทุกคนและบัณฑิตหญิง เฉพาะที่เป็นข้าราชการและแต่งกายเครื่องแบบปกติขาว ถวายความเคารพโดยการโค้งคำนับ ยืนตัวตรงเท้าชิดกัน แขนและมือปล่อยลงแนบลำตัว แล้วโน้มตัวลงตั้งแต่ระดับเอวขึ้นไป ก้มหน้า จากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้นตรงตามเดิม บัณฑิตหญิงที่ไม่เป็นข้าราชการ ถวายความเคารพโดยการถอนสายบัว ยืนตัวตรงเท้าชิดกัน แขนและมือปล่อยแนบลำตัว ชักเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามแต่จะถนัดไปด้านหลัง ไขว้ขามาด้านหลังเท้าหน้า ให้ทิ้งน้ำหนักตัว ย่อตัวลงมาตรงๆ จากนั้นยืดตัวขึ้น ชักเท้าที่ไขว้ไปด้านหลังกลับมาชิดกัน และยืนตรงตามเดิม การลุกจากที่นั่งเพื่อเตรียมเดินแถว เมื่อถึงเวลาจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตเห็นสัญญาณไฟสีเหลืองให้เตรียมตัว เมื่อเห็นสัญญาณไฟสีเขียว บัณฑิตทุกคนลุกขึ้นยืนพร้อมกันโดยสงบ เมื่อสัญญาณไฟสีเขียวดับ ให้ถวายความเคารพพร้อมกัน จากนั้นทำซ้ายหันและเดินออกทางซ้าย ตั้งแถวเตรียมขึ้นเวทีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร การเดินขึ้นและลงเวที บัณฑิตคนแรก เมื่อคณบดีจะเริ่มอ่านคำกราบบังคมทูล บัณฑิตคนแรกขึ้นบนเวที ถวายความเคารพจุดที่หนึ่ง โดยเอียงตัวไปยังแท่นประทับ แล้วเดินเรียงแถวตามจุดที่กำหนดไว้ไปยังจุดที่สอง ถวายความเคารพ เมื่อคณบดีเริ่มอ่านชื่อ ให้บัณฑิตคนแรกเดินไปจุดที่สาม และเดินอีกสองก้าวเท้าชิด ไปยังจุดที่สี่ ยื่นมือออกไปรับพระราชทานปริญญาบัตร ไม่ต้องเอางาน แล้วเชิญปริญญาบัตรไว้แนบอก แล้วถอยหลังเฉียงทางขวาสามก้าว หน้าตรงตามองค์ที่ประทับ ชิดเท้าที่จุดที่ห้า ถวายความเคารพ หันหลังกลับโดยหมุนตัวไปทางขวา เดินลงจากเวที มือขวายังเชิญปริญญาบัตรแนบอก มือซ้ายแนบลำตัวจนถึงที่นั่ง ถวายความเคารพก่อนนั่งลง การรับพระราชทานปริญญาบัตร ณ จุดที่สี่ บัณฑิตเท้าชิด ยื่นมือออกไปรับพระราชทานปริญญาบัตร โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงบนปริญญาบัตร ด้านบน พร้อมกับใช้นิ้วที่เหลือช้อนลงใต้ปริญญาบัตร จับไว้ให้แน่น แล้วดึงมือกลับ เชิญปริญญาบัตรมาแนบไว้กับอก โดยให้ปกปริญญาบัตรด้านที่มีตรามหาวิทยาลัยอยู่ด้านนอก ให้ข้อศอกแนบลำตัว ในขณะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ห้ามพูดหรือเอ่ยคำใดๆทั้งสิ้น การเชิญปริญญาบัตร เมื่อรับพระราชทานปริญญาบัตรมาแล้ว บัณฑิตทุกคนจะต้องเชิญปริญญาบัตรให้ถูกต้อง คือเชิญปริญญาบัตรไว้แนบอก ข้อศอกแนบลำตัวอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะเข้านั่งประจำที่ของตน และเมื่อยืนขึ้นเพื่อกล่าวคำปฏิญาณ หรือรับพระราชทานพระบรมราโชวาท หรือยืนส่งเสด็จพระราชดำเนิน และถวายความเคารพขณะส่งเสด็จพระราชดำเนิน บัณฑิตจะต้องเชิญปริญญาบัตรไว้แนบอกเสมอ
ใครรู้บ้างหรือไม่ ในฤทัยโหยอ่อน นานแสนนานผ่านไปด้วยใจนิวรณ์ไม่ลืมศิลปากรกลิ่นจันทร์กำจรมิคลาย นานแสนนานผ่านไปด้วยใจนิวรณ์ไม่ลืมศิลปากรกลิ่นจันทร์กำจรมิคลาย